ก่อนเราจะรับสินร้อมกันเปิดไปหน้า72ภาษงห้าใครตั้งใจรับสิบสนครัสดต้องรู้คะวันนี้ทราบไหมคว่าสิสนครัวสดหมายถึงอะไรกายตัวลพร้อมกันเลยนะคะวางเลยค่ะย่กจก้องรา พร้อมกันเลยนะคะมาเยี่ยมติดต่อมาเยี่ยมพันเด ปัสิยยจจามาุติยัิมยังนเติสระเนนสหปัญจสิรานิยาจามะปติยปิไมยังพนเติสรเนนะสหาปัญจสิรานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัตาาาตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตาาาตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ สังขารนังคะชามิธรรมสาระนังคะชามิสังขังสระนังคะชามิสังขังสาระนังคะชามิทุติยมปิพุทธังสระนังคะชามิทุติยามปิพุทธังสาระนังคะชามิทุติยามปิธรรมังสระนังคะชามิทุติยามปิธรรมังสระนังคะชามิ เติยัมปีสังคังสรรนังขาชามีทุติยัมปิสังคังสารนังคาชามีตาติยัมปิพุทธังสารนังคาชามีตาติยัมปิพุทธังสารนังคาชามีตาติยัมปิสังมังสรรนังขาชามีตาติยัมปิธรรมังสารนังคาชามีกาติยัมปีสังคังสรรนังขาชามี ยัมปิสังคังสารนางขะฉามิติสารณะขมะนางนิตตังอามะพันเตปานาติปตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาติยามิ อะตินาธานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอะตินาธานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิกามสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิกามสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิโมสาวาทาเวรมณีสิกขาปัังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิโสรามรยามัจจะปมาตธานา เวรามณีสิกขาปทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌาปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปัทังสมาธิยามิเอมาเนปัญจสิกขาปัทานเนสีเลนะสุขติงยันตต สีเลนะโพคสัมปธา,ส,าธสีเลนะนิพติงยันติตัตสมาสีลังวิสุธะยิสาธุการรับสิทธ์ก็จบข้าวนี้นั่งให้เรียบร้อยวันนี้เรารับสิทธหน้ากันแล้วนะคะคำว่าติสระเนนะสหเนีนเ่ยไม่สามารถผิดได้ข้อหนึ่งข้อในเลยนะคะ สาธุเราต้องรักษาศีลห้สองวันกับหนึ่งคืนให้มั่นคงเพราะเรามีโอกาสได้รักษาศีลอันบริสุทธิ์แล้วขอบพระคุณค่ะอนุโมทนาสาธุจงค่ะ